ในบรรดาวัชพืชข้างทางนะคะ ดอกเดซี่น่ารักที่สุดค่ะ เอาดอกเดซี่สวยๆ มาสวัสดีตอนเช้าวันเสาร์ค่ะ พี่ๆน้องๆทุกคนทุกท่านในช่องมาดามบ้านนาสวีเดนค่ะ
ออกจากบ้านเข้าป่า มาไกล โลกสดใสชีวิตได้เรียนรู้ เก็บเห็ดป่าเห็ดผึ้งหวาน เห็ดมันปู ยาหมอดคลุมอยู่ สีสันสวยงาม เดินไกล ไปตามสายน้ำ ไปมองความงามของพงไพร เก็บเห็ดข้างทานน้ำไหล พื้นป่าฟ้าไกล นั่นแสงตะวัน มาเป็นมาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นดังแดดสายลมเย็น ร่าเริงชัดเจน ดังทานตะวัน เริงร่าชัดเจน เช่นทานตะวัน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน มาดามบ้านนา
สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ channel มาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ วันก็อยู่กับดงดอกไม้สองข้างทางตรงป้ายรถเมล์เลยค่ะ วันนี้มีเหตุการณ์ระทึกนะคะที่วันอยากจะถ่ายทอดแล้วก็อยากจะแชร์ให้ฟัง คลิปที่ทุกคนเห็นนะคะ เป็นเช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนค่ะ วันจะต้องเดินทางเข้าออสโล เมืองหลวงประเทศนอร์เวย์เพื่อไปทำงานนะคะ ตอนเช้าตื่นขึ้นมาพบกับเหตุการณ์ที่ช็อกมากๆ นั่นก็คือมีเหตุการณ์กราดยิง มีผู้บาดเจ็บถึง สิบเก้า คน วันไม่แน่ใจว่าตายไหมนะคะ แต่ว่าเกิดขึ้นในเมืองหลวงของประเทศนอร์เวย์เลย รายละเอียดของข่าวน่ะเขาไม่ค่อยเล่าค่ะ แต่ถามว่าตอนนี้วันรู้สึกยังไงบ้าง วันกลัว กลัวมากๆเลยค่ะว่า เอ๊ะ มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ทำไมถึงเป็นแบบนี้กับเมืองที่ค่อนข้างจะมีความปลอดภัยสูง แล้ววันจะติดตามข่าว แล้วก็มาเล่าให้พี่ๆน้องๆฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ตอนนี้คือวันอยู่ในป้ายรถเมล์ตรง Tusenfryd ก็คือสนามเด็กเล่น เอ้ย ไม่ใช่สิ เอิ่ม สวนสนุกของประเทศนอร์เวย์นะคะ ซึ่งตอนนี้เขาปิดอยู่แต่เดี๋ยววันพาขึ้นไปแอบดูด้านนอกด้านหน้าของสวนสนุกแล้วเราก็รอรถเมล์จากตรงนี้เข้าไปเมืองหลวง ซึ่งรถเมล์นะคะ จะใช้ระยะเวลาประมาณ ยี่สิบห้า นาทีเราจะถึงตัวเมืองออสโล ซึ่งวันยังไม่รู้เลยค่ะว่าวันจะเจอเหตุการณ์อะไรข้างหน้า คืออาจจะไม่อันตรายแต่อาจจะมีการปิดถนน อาจจะมีการขัดข้องเรื่องของสัญญาณการจราจร แล้วก็ อาจจะมี ผู้คนเต็มไปหมด ซึ่งวันไม่แน่ใจเลยแล้วข่าวนะคะ เขาจะไม่ทำเจาะลึกแบบเหมือนในประเทศไทย เขาแค่แบบเนี้ยเหมือนแจ้งให้ทราบที่เหลือคือเราต้องเดาสถานการณ์เองทั้งหมดเลยค่ะ จะไม่มีการลงหน้าผู้ร้ายให้เห็น จะไม่มีการลงสถานที่ที่เกิดเหตุ ให้เห็นว่าตรงไหนแน่อะไรแบบนี้ที่เหลือเราก็ลุ้นไปด้วยกันนะคะ ข้างหน้าคือสวนสนุกนะคะ ซึ่งจะเปิดในช่วงหน้าร้อนค่ะ ก็เป็นสวนสนุกยอดนิยมเลยนะคะ ตอนนี้เราก็จะเริ่มเห็นแก๊งมอเตอร์ไซค์มีหนุ่มๆที่ติดตามช่องมาดามบ้านนาสวีเดนก็ต้องขอขอบคุณนะคะ อยากเห็นคาราวานมอเตอร์ไซค์ใช่ค่ะ ในช่วงหน้าร้อนจะมีคาราวานมอเตอร์ไซค์เยอะมากๆเลยนะคะสวนสนุกเขาจะปิดมีประตูทางเข้า อยู่อีกด้านหนึ่งนะคะ เดี๋ยววันดูก่อนว่าเราจะขึ้นไปได้ไหม เราก็น่าจะขึ้นไปได้ เดี๋ยววันพาไปชมทางเข้า ตรงนี้เรียกว่าสวนสนุกทูเซนฟรีสนะคะ เรามาถึงประตูทางเข้าแล้วค่ะ เป็นสวนสนุก ที่อยู่บนเขานะคะ เครื่องเล่นจะแบบว่าคล้ายๆกับจะโบราณโบราณนิดหนึ่งนะคะ แต่ตอนไหนที่เปิดคือเด็กๆ และครอบครัวจะมาที่นี่กันเยอะมากๆเลยค่ะ ตรงนี้ถึงกับ รถติดกันเลยนะคะ นี่คือสวนสนุกขนาดใหญ่ที่อยู่ใกล้กับ เมืองหลวงของประเทศนอร์เวย์ค่ะ Tusenfryd ส่วนตัววันเอง ยังไม่เคยเข้าไปข้างในเลยจ้า มีการจัดดอกไม้และสวนข้างหน้าสวยมากๆเลยค่ะ วันพามาดูแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราก็ ลงไปที่ป้ายรถเมล์กันนะคะ ดอกไม้สีชมพูม่วง สวยมากเลยจ้า สีหวานมากๆเลยค่ะ ไปค่ะ เราก็ไปทำงานกันต่อนะคะ วันยังไม่มีโอกาสเล่นเลยค่ะ อยากเล่นมากๆ เพราะว่าตอนอยู่เมืองไทยนะคะ วันไป Dream World บ่อยมากๆเลยค่ะ เล่นเครื่องเล่นทุกอย่างใน Dream World มาหมดแล้วนะคะ ส่วนที่นี่คือเราต้องมีเพื่อนน่ะ ต้องมีเป็นเพื่อนแบบสายขาสายขาลุย adventure เหมือนกันถึงจะสนุกนะคะ มาถึงตัวเมืองออสโลแล้วนะคะ เป็นเช้าหลังจากที่เกิดเหตุการณ์กราดยิงในเที่ยงคืนที่ผ่านมาค่ะ ตอนนี้คือเข้าสู่เทศกาลอยู่ในช่วงของเทศกาลชาวสีรุ้ง ตามป้ายธงชาติธงที่แขวนอยู่ตามสองข้างทางนะคะ เหตุการณ์ตอนเช้าคือปกติมากๆเลยค่ะ คนก็ยังหลั่งไหลเข้ามาในเมืองหลวง บรรยากาศที่ทุกคนเห็นตอนนี้คือประมาณ เก้าโมงเช้านะคะ รถเมล์ที่วันนั่งมาจากชานเมืองคือเต็มทุกเที่ยวเลยค่ะ ทุกคนเข้ามาร่วมเฉลิมฉลองกับ กับงานชาวสีรุ้งหรือกิจกรรมของคนรักเพศเดียวกันนะคะ ที่ในตัวเมืองหลวงก็จะมีคนมาเยอะมาก มีขบวนพาเหรด มีการจัดกิจกรรม มีคอนเสิร์ตตามสถานที่ต่างๆนะคะ แล้วก็ตามผับตามบาร์จะถูกจอง ตามโรงแรมจะถูกจองเต็มหมดเลยนะคะ คนส่วนใหญ่ก็จะเข้ามาร่วมกิจกรรมนี้ร่วมกันค่ะ หลังจากที่เกิดเหตุการณ์รุนระทึก เหตุการณ์ระทึกขวัญจากคืนที่ผ่านมานะคะ อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่เขาจัดกิจกรรมชาวสีรุ้งร่วมกันของชาวนอร์เวย์ค่ะ
มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นมาดามบ้านนา สายน้ำเห็ดป่า นั่นแสงตะวัน เป็นมาดามบ้านนา เห็ดป่าสวีเดน เห็ดป่าสวีเดน
ค่ะ ตอนนี้วันก็ได้ตามข่าวแล้วนะคะว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น การกราดยิงในออสโล อาทิตย์นี้นะคะ ในตัวเมืองออสโล เมืองหลวงของประเทศนอร์เวย์ เขามีการจัดกิจกรรม เป็นสัปดาห์ของวันขออนุญาตที่ใช้คำพูดว่า ของกลุ่มคนรักร่วมเพศ หรือที่เขามีสัญลักษณ์เป็นธงสีรุ้งนะคะ เป็นกิจกรรมของเขาทางอาทิตย์ เรียกว่าให้ความสำคัญกับกลุ่มรักร่วมเพศทางอาทิตย์ ก็จะมีกิจกรรมมีคอนเสิร์ตอะไรเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แล้วที่นี่คือเมืองหลวงของประเทศนอร์เวย์ กลุ่มคนรักร่วมเพศนะคะ กลุ่มคนที่รักเพศเดียวกันเนาะ เขาก็จะกลับ เขาจะมารวมตัวกันในเมืองหลวง แล้วก็กระจายอยู่ตามโรงแรมต่างๆค่ะ แล้วประเทศนอร์เวย์แล้วก็สวีเดนตามที่วันได้สัมผัสจากประสบการณ์ของตัวเองนะคะ ก็ขอแสดงความคิดเห็นส่วนตัวค่ะว่าสองประเทศนี้ที่วันได้อยู่และมีส่วนร่วมในการใช้ชีวิตทั้งสวีเดนและนอร์เวย์ เขาเป็นประเทศที่เปิดกว้างมาก แล้วก็ให้สิทธิสิทธิเสรีภาพกับ กลุ่มคนทุกรูปแบบ ไม่มีการบูลลี่นะคะ กลุ่มคนทุกรูปแบบไม่ว่าคุณจะสูงเตี้ยดำขาวอ้วนผอม ทุกคนคือมนุษย์เหมือนกันหมดนะคะ เขาจะให้เกียรติกันแบบนี้ เพราะฉะนั้นกลุ่มคนรักร่วมเพศก็จะได้รับการให้เกียรติ เทียบเท่ากับคนธรรมดา เขาจะไม่มีการหวายแกเป็นอย่างงู้นแกเป็นอย่างนี้ เขาจะไม่มีการแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็มีการจัดกิจกรรมแล้วก็ให้ความสำคัญค่ะ ก็จะมีผู้นำที่เราเรียกว่านายกสมาคมแก๊งของเขานะคะ ก็จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาส่งเสริมให้อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันพรุ่งนี้ ทุกคนจะได้เห็นคลิปในวันอาทิตย์นะคะ วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า เวลาประมาณเที่ยงคืนค่ะ เกิดเหตุการณ์กราดยิงในผับบาร์เกย์ค่ะทุกคน มีชายสองคนถืออาวุธปืนที่เรียกว่าปืนกัน ปืนยิงอัตโนมัติกราดยิงกลุ่มคนในผับที่เป็นผับบาร์เกย์ ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าบาร์เกย์ก็คือกลุ่มคนที่ รักเพศเดียวกันนะคะ เขาก็ไม่ได้ แบ่งแยกนะคะว่ากลุ่มบาร์เกย์ต้องมีแต่ผู้ชายเข้า ก็ก็จะมีผู้หญิงที่รักผู้หญิง ผู้ชายที่รักผู้ชายนะคะ เขาก็จะไปรวมกลุ่มกันค่ะ กลุ่มคนที่ก่อเหตุน่าจะเป็นกลุ่มคนที่แอนตี้ ซึ่งมันมีน้อยมากๆเลยค่ะ สำหรับคนที่ไม่ค่อยให้ความร่วมมือหรือว่ามีความคิดเห็นขัดแย้งกับกลุ่มคนส่วนใหญ่ แต่ถามว่ามันมีไหม มีค่ะทุกคน และถามว่าการใช้ชีวิตอยู่ในยุโรปมันปลอดภัยจริงไหม มันก็ปลอดภัย มันไม่มีที่ไหนปลอดภัย ปลอดภัยนะคะ จริงๆแล้ววันทำคลิป เพราะว่า ชี้แจงให้ทุกคนฟังอยู่แล้ว ที่สวีเดนในเมืองเล็กๆที่วันอยู่ ที่วันทำคลิปชนบทสวีเดนต่างๆนะคะ ก็เกิดคดีข่มขืนเด็กอายุ สิบสาม ปี ซึ่งเกิดในวันพฤหัสที่ผ่านมา ซึ่งวันทำคลิปให้ทุกคนฟัง วันตั้งใจจะออกอากาศในวันอาทิตย์ที่ทุกคนเห็นคลิปนี้ แต่ปรากฏว่าเหตุการณ์ในออสโลเมืองหลวงของประเทศนอร์เวย์ มันเป็นข่าวที่ดังมาก แล้วก็เป็นเรียกว่าเป็นโศกนาฏกรรมนะคะ ตอนนี้ทราบเบื้องต้นว่ามีมีผู้เสียชีวิตสองท่าน แล้วก็มีผู้บาดเจ็บหนัก สิบสี่ ท่าน แล้วก็บาดเจ็บเล็กน้อยอีกประมาณ ยี่สิบ ท่านหรือมากกว่านั้นนะคะ จากการสำรวจล่าสุด ซึ่งพอวันตื่นมาตอนเช้านะคะ สามีวันนะเขาเป็นคนที่ตื่นเช้ากว่าปกติ คือเอ่อวันนี้วันวันนี้วันอาทิตย์นะคะ เราต้องตื่นเจ็ดโมงเช้า แกจะตื่นมาตั้งแต่ตีสี่เลยค่ะ แล้วแกเห็นข่าวเป็นคนแรกนะคะ แกก็ส่งข้อความเข้ามาใน inbox ของวันในขณะที่วันหลับอยู่ พอวันตื่นขึ้นมาวันก็เห็นข่าวแค่คำว่ากราดยิงในถนนคนเดินกลางเมืองออสโล ซึ่งวันทำงานอยู่แถวนั้นค่ะทุกคน วันก็ตกใจใหญ่เลย เพราะว่าเหตุการณ์การกราดยิงมันเคยมีมาหลายครั้งมาก วันอยู่ที่นี่มา สิบสอง ปี มีเท่าที่วันจำได้นะ สี่ห้า ครั้งเลยนะคะ กับการก่อ อาชญากรรมแบบนี้นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นกลุ่มคนผู้อพยพนะคะ ไม่ใช่คนในชาตินอร์เวย์เอง แต่ก็มีส่วนร่วมที่เป็นคนในชาตินอร์เวย์เองก็มีนะคะ เกิดเหตุการณ์กราดยิงใส่ฝูงชนหรือกลุ่มชุมชนทำให้มีผู้เสียชีวิต มีเหตุการณ์แบบนี้เยอะมาก แต่ว่าข่าวที่ประเทศนอร์เวย์ เขาจะไม่บอกสถานที่เขาว่าตรงไหน เขาจะบอกแต่กว้างๆ อันนั้นคือข่าวแรกที่วันเห็นเมื่อเช้านี้นะคะ วันก็กลัวมากเลย เพราะว่าวันต้องใช้เส้นทางนั้นในการมาทำงาน แล้ววันก็พยายามหาว่าเขาจับคนร้ายได้หรือยัง แล้วเราจะเข้ามาทำงานได้ไหมอะไรต่างๆแบบนี้นะคะ วันก็กังวล สามีวันก็บอกว่า เธอระวังตัวนะ แล้ววันก็พยายามหาข่าวค่ะว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดตรงไหน เพราะว่าวันก็จะไม่เข้าไปใกล้ปรากฏว่าหาข่าวเท่าไรก็ไม่เจอค่ะ เจอแต่ข่าวกว้างๆ ไม่เจอข่าวที่ระบุสถานที่ที่แน่นอนนะคะ จนวันก็คุยกับพี่ๆในกลุ่มแอดมินมาดามบ้านนาสวีเดน ก็ต้องขอบขอบคุณพี่ม่อมพี่ละม่อมด้วยนะคะ ที่อยู่กับเราตอนนี้นะคะ พี่ม่อมก็ช่วยหาข่าวภาษาอังกฤษให้ค่ะ เพราะว่าข่าวในประเทศสวีเดนนอร์เวย์เขาจะลงแบบกว้างๆ เขาจะไม่ระบุเจาะลึกว่าสถานที่ไหน ใครเป็นคนก่อเหตุ ใครเป็นคนตาย เขาจะไม่มีรูป ไม่มีชื่อ ไม่มีอะไรให้เราดูแล้ววันกังวลค่ะ ในขณะที่วันคุยกับพี่ๆทีมแอดมิน วันก็อยู่ในช่วงการเดินทาง ซึ่งวันจะเดินทางมาถึง ใจกลางเมืองออสโลเนี่ยประมาณ ใช้ระยะเวลาการเดินทางประมาณสองชั่วโมงถามว่าวันกลัวไหมวันอยู่ที่ไหนถ้าสมมุติว่าเราถึงถึงคราวที่เราจะต้องจากไปถึงคราวตายเราก็ต้องตายค่ะวันไม่ค่อยกลัวแต่ว่าวันไม่อยากเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์ถ้าเราหลีกเลี่ยงได้เราก็ควรจะหลีกเลี่ยงวันก็พยายามเช็คสถานที่ก็ได้ข่าวจากพี่ม่อมค่ะที่เป็นต้นฉบับข่าวภาษาอังกฤษเขาลงสถานที่ให้เรียบร้อยวันก็เลยรู้ว่าอ๋อตรงไหนวันก็ไม่ไม่เดินไปตรงนั้นค่ะซึ่งบริเวณที่เกิดเหตุเป็นบริเวณที่วันชอบไปเดินตอนเช้าในขณะที่วันมาทำงานแล้ววันมีเวลา วันก็ชอบ เดินไปตรงเส้นถนนคนเดินที่เรียกว่าจุด popular ของ ของออสโลนะคะก็ดีที่วันรู้ว่าอยู่ตรงไหนวันก็ไม่เข้าไปค่ะซึ่ง การใช้ชีวิตของคนนอร์เวย์ตามที่ทุกคนเห็นตอนต้นคลิปก็คือเขาก็มีการใช้ชีวิตแบบปกติมากเลยค่ะ วันนี้เป็นวันเสาร์ ทุกคนจะได้เห็นคลิปวันอาทิตย์ส่วนวันอาทิตย์นะคะหน่วยงานห้างร้านต่างๆจะปิดหมดเลยทุกคนจะอยู่บ้านวันนี้ก็เลยกลายเป็นวันเฉลิมฉลองที่ยิ่งใหญ่มากของชาวชาว สีรุ้งนะคะที่เขามารวมตัวกันในออสโลปรากฏว่ามันเกิดเหตุการณ์ช็อกแบบนี้คือทุกคนตกใจมากนะคะ แล้วก็คือเราคือเราก็เคารพสิทธิ์นะคะเราก็ไม่ได้ไม่ได้มีความรังเกียจอะไรก็ยินดีกับเขาทุกอย่างนะคะก็จะมีการเฉลิมฉลองเกี่ยวกับ คือเป็นเทศกาลของเขาเลยละค่ะ ทุกบ้านนะคะจะมีการติดธงสีรุ้งตามถนนต่างๆจะมีธงสีรุ้งตามป้ายรถเมล์คนเดินกันใส่เบลเรียกว่าอะไรนะคะข้อมือนะคะเป็น สีรุ้งคือบ่งบอกว่าเราไม่ได้รังเกียจเขาพยายามบ่งบอกว่าเราไม่ได้รังเกียจแล้วเราก็ยินดีที่จะอยู่ร่วมกันในสังคมนี้อย่างมีความสุขแต่ปรากฏว่า มันก็มีกลุ่มคนที่ไม่เห็นด้วยนะคะมันเรียกว่ากลุ่มแอนตี้ก็ก็ได้ค่ะเข้าไปกราดยิงถึงในบาร์เกย์ก็คือเป็นเหตุการณ์ที่เศร้าสลดในขณะที่คนเขากำลังเฉลิมฉลองกันอยู่ในคืนวันศุกร์คือปกติวันศุกร์และวันเสาร์เป็นวันที่เขาปาร์ตี้สนุกสนานกันค่ะคนทำงานหนักเขาก็จะมาใช้ช่วงเวลานี้ในการพักผ่อนสำหรับคนที่ชอบ สายดื่มสายท่องเที่ยวราตรีนะคะเขาก็จะมาเที่ยวกันคืนวันศุกร์และคืนวันเสาร์ แล้วเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นในคืนวันศุกร์ค่ะทุกคนวันทำงานอยู่นะคะวันก็ไม่ค่อยได้ตามข่าวค่ะแต่ก็จะมีเพื่อนๆโทรมาบอกเพราะว่าตอนเช้าเนี่ยวันพยายามหาข้อมูลคนที่พอจะให้ข้อมูลกับวันได้ว่าเหตุการณ์เกิดตรงไหนเพื่อนๆกลุ่มเนี้ยก็จะโทรมาบอกวันว่าเออโอเคเธอตรงนี้นะฉันเช็คแล้วอะไรอย่างเงี้ยวันทำงานไปด้วยวันก็ได้ข่าวด้วยพอวันเลิกงาน เฟซบุ๊กก็มีการสำรวจค่ะว่า ใครอยู่ในจุดนี้บ้างเขารู้อัตโนมัตินะคะว่าใครอยู่ในจุดนี้บ้างแล้วเขาให้ตอบว่าเราปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัย พอวันคลิกว่าปลอดภัยกลายเป็นว่า Facebook แชร์สถานะของวันขึ้นไปบน หน้าฟีดของ Facebook เพื่อนๆคนไทยเป็นห่วงกันใหญ่เลยค่ะวันก็ต้องกราบขอบคุณนะคะ จุดที่เกิดเหตุมันเกิดในสถานที่ ส่วนบุคคลค่ะ มันเกิดภายในสถานที่ไม่ได้เกิดบนท้องถนนต่างๆ ส่วนคนนอร์เวย์นะคะ ก็ยังคงใช้ชีวิตตามปกติ ส่วนวันล่ะ ระแวงค่ะทุกคน ตอนนี้ก็คือมองไปเรื่อยค่ะ เมืองที่เราคิดว่าปลอดภัย ทำไมถึงมีคนแบกปืนใส่กระเป๋าเป้ แล้วสามารถเข้าไปกราดยิง ก่อเหตุอาชญากรรมที่น่ากลัวแบบนี้ได้ เราก็ต้องระวังค่ะ ก็คงจะระแวงคนที่แบกเป้ขึ้นรถเมล์อยู่ใกล้ๆเรา วันนี้ก็ต้องดูแลตัวเองค่ะ วันนี้เป็นคืนสุดท้ายที่เขาจะเฉลิมฉลองกันนะคะ แล้ววันกำลังจะเดินทางไปหาสามีที่กลางทางค่ะ วันก็เลยมาเล่าให้ทุกคนฟัง แล้วก็ ถึงความคืบหน้านะคะ ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นที่ ที่นอร์เวย์ ที่ออสโล เมืองหลวงของประเทศนอร์เวย์ ซึ่งตอนนี้บุคคลส่วนใหญ่นะคะ ใช้ชีวิตปกติมากๆเลยค่ะ วันเสาร์เขาจะไป ดื่มฉลอง ดื่มกันนั่งตากแดด นุ่งบิกินี่อยู่ที่ภูเขาที่วันทำงานอยู่มองออกไปด้านนอกก็จะเห็นผู้คน เต็มไปหมด ซึ่งใช้ชีวิตกันอย่างปกติมากค่ะ เพราะว่าเวลาเกิดข่าวอะไร สิ่งที่เขามีกันก็คือความมั่นใจในทีมงานรัฐบาลและผู้ที่เกี่ยวข้อง ผู้ที่มีความรับผิดชอบเขาจะทำงานกันอย่างแบบเข้มงวดมากค่ะ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่สร้างความมั่นใจ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราปลอดภัยนะคะ ตอนนี้วันกำลังจะเดินทางด้วยรถเมล์ไปหาสามีวันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราชมภาพบรรยากาศภายนอกเท่าที่เราถ่ายได้นะคะ เพราะว่าผู้คนเยอะมากค่ะวันนี้ เยอะเพราะเข้ามาเฉลิมฉลองก็ไม่ได้น้อยกว่าปกติ หลังจากที่มีเหตุการณ์โศกนาฏกรรมนี้นะคะ ก็วันปลอดภัยดีค่ะทุกคน อ พอจบเหตุการณ์กราดยิงในคืนนั้น คือเกิดมาเสร็จสิ้นตอนประมาณตีหนึ่ง ตำรวจก็เคลียร์สถานที่ค่ะ เช้ามาเราแทบไม่รู้เลยว่าเหตุการณ์เกิดตรงไหน แต่วันนี้จะเห็นผู้คนเริ่มไปวางดอกดอกไม้ใกล้จุดเกิดเหตุ อันนี้คือเป็นการแสดงความเสียใจในรูปแบบที่ฝรั่งเขาแสดงออกกันนะคะ ถ้าวันเก็บภาพได้วันก็จะเก็บภาพให้ แต่วันก็ จะต้องเดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัยที่สุดเท่าที่วันทำได้ค่ะ เดี๋ยวเรากลับบ้านกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ วันก็เล่าให้ทุกท่านฟัง แล้วก็ เล่าความคืบหน้าของเหตุการณ์นี้ให้ฟังนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกความห่วงใย ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้วันนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ หลังเลิกงานนะคะ ก็ยังคงมีกิจกรรมแบบนี้เรียกว่าผู้คนยังออกมาใช้ชีวิตกันตามปกติค่ะ แล้วที่วันเห็นอยู่ไกลๆนะคะ เป็นการแล่นล่องเรือของ เข้าร่วมกิจกรรมชาวสีรุ้งนะคะ ที่มองเห็นอยู่ไกลๆ เขาก็จะมีกิจกรรม มีการปิดถนนเล่นคอนเสิร์ตบางพื้นที่ทำให้วันนะคะ ต้องเดินจาก ตรงนี้ไปถึงป้ายรถเมล์ค่ะ ก็ใช้ระยะเวลาการเดินนานพอสมควรนะคะ คือพยายามจะหลีกเลี่ยงแหล่งชุมชนค่ะ ปรากฏว่ารถ รถเมล์นะคะ ถูกปิดเส้นทางการจราจร ให้ขับรอบนอกบริเวณตัวเมืองค่ะ มีรถตำรวจเต็มไปหมดเลยค่ะวันนี้ ก็น่าจะอำนวยความสะดวกแล้วก็จับตาดูด้วยความห่วงใยอยู่ห่างๆประมาณนั้นนะคะ
มาเป็น มาดามบ้านนา
ทีนี้วันก็จะกลับบ้าน เหตุการณ์ก็ดู
แห่งพื้นป่าสวีเดน
แลดูปกติมากๆหลังจากเลิกงานนะคะ นี่คือเหตุการณ์เกิด
เป็นดังแดดสายลมเย็น
เมื่อคืนประมาณตีหนึ่งค่ะทุกคนตอนเช้า
ร่าเริงชัดเจนดังทานตะวัน
สถานการณ์แลดูปกติมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้วันก็ต้องขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะ
เริงร่าชัดเจน เช่นทานตะวัน
พบกันใหม่พรุ่งนี้เที่ยงค่ะ สวัสดีค่ะ
มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นมาดามบ้านนา สายน้ำเห็ดป่า นั่นแสงตะวัน เป็น มาดาม บ้านนา เห็ดป่าสวีเดน เห็ดป่าสวีเดน